สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการใช้เครื่องสกัดไขมัน Soxtherm Multistat ยี่ห้อ Gerhardt นะคะ หลังจากที่เราเตรียมตัวอย่างแล้วค่ะ เราก็จะมาถึงขั้นตอนที่จะนำตัวอย่างเข้าเครื่องสกัด โดยเราจะต้องเปิด cooling เพื่อทำความเย็นก่อนนะคะ เปิด cooling โดยการเสียบปลั๊กค่ะ เสียบปลั๊กนะคะ แล้วก็เปิดสวิตช์ด้านหลังเครื่องค่ะ เปิดสวิตช์ปั๊มค่ะ แล้วเปิด cooling ทีนี้ที่หน้าจอนี้จะมีให้เราเซตอุณหภูมิได้ค่ะ นี่เราก็จะเซตไว้ที่ 15 องศาค่ะ ก็รอจนอุณหภูมิได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเสียบ ปลั๊กของปั๊มค่ะ เสียบปลั๊กของ ตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องสกัดค่ะ แล้วก็เสียบปลั๊กของชุดควบคุมค่ะ จากนั้นเราก็จะนำตัวอย่างเรานะคะ เข้าเครื่องสกัดค่ะ ตัวอย่างของเราจะเป็นกากถั่วเหลืองนะคะ ตัวทำละลายก็คือปิโตรเลียมอีเทอร์ค่ะ ที่บีกเกอร์นี้จะมีตัวเลขบอกตัวอย่างนะคะ ว่าเป็นชุดไหนค่ะ ก็ทำการใส่เข้าไปตรงๆค่ะ จับให้แน่นนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปตรงๆแน่นแล้วเราก็ปล่อย ค่อยๆเรียงลำดับไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่2ค่ะ เข้าไปตรงๆค่ะ ในการสกัดไขมันนี้นะคะ ก็แล้วแต่ค่ะว่าจะใช้ตัวทำละลายหรือว่าเป็นอะไรนะคะ ก็ต้องดูว่าจุดเดือดเท่าไหร่เพื่อจะมาใช้ P-charge เท่าไหร่อย่างนี้ค่ะ ของเรานี้เป็นปิโตรเลียมอีเทอร์ P-charge ก็จะอยู่ที่200นะคะ ตรงนี้ก็คือ ให้แน่นๆ ชุดนี้ก็จะใส่ได้6ตัวอย่างนะคะ อันนี้ P-charge อยู่ที่200องศาซีค่ะ หลังจากนั้นแล้วเราจะมาทำการตั้งค่าชุดควบคุมกันนะคะ โดยจะมีคู่มือการใช้เครื่องสกัดไขมัน Soxtherm Multistat วางไว้อยู่บริเวณเครื่องมือค่ะ ที่หน้าจอควบคุมค่ะ ก็จะมีปุ่ม ขึ้นลงซ้ายขวาให้เราเลือกค่าให้เราเซตค่านะคะ ขั้นตอนแรกคือเราจะต้องกดปุ่มขึ้น2ครั้งค่ะ เพื่อให้ขึ้นโปรแกรม จากนั้นก็ Enter ค่ะ เราเลือกไปเรื่อยๆนะคะ โปรแกรมที่เราใช้ก็คือ เราจะนำ soybean มาวิเคราะห์ค่ะ ก็เลือกไปเรื่อยๆ อันนี้จะเป็นอุณหภูมิที่ปลอดภัยนะคะ จะมีให้เลือกได้ 3 อย่าง แต่ของเราตัวทำละลายของเราเป็นปิโตรเลียมอีเทอร์ค่ะ เพราะฉะนั้นจะเป็นที่ 200 นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นอย่างอื่นเราก็สามารถใช้ลูกศรเลื่อนได้ค่ะ ของเราเป็นปิโตรเลียมอีเทอร์ก็เลือกที่ 200 นะคะ ก็จะมีไฟกระพริบอยู่ แล้วก็กด Enter ค่ะ อันนี้จะเป็นอุณหภูมิ ที่ใช้ในการสกัดค่ะ ก็ต้องมีค่ามากกว่าจุดเดือดของ solvent ค่ะ ปิโตรเลียมอีเทอร์มีจุดเดือดอยู่ที่ 40-60 องศาซี เราก็เลือกอุณหภูมิ 140 ค่ะ ก็ Enter ค่ะ นี่จะเป็นช่วงเวลาในการเก็บ solvent นะคะ ตามนี้ค่ะ ก็ Enter ได้เลยค่ะ นี่เป็นเวลาในการเป่า solvent ลงกลาง thimble นะคะ โดยสามารถตั้งเวลาได้ตั้งแต่ 1-6 วินาที แต่ของเราเป็นปิโตรเลียมอีเทอร์ก็ขอเป็น 2 วินาทีค่ะ หลังจากนั้นก็กด Enter ค่ะ ตรงนี้จะเป็นเวลาในการสกัดค่ะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สำคัญ ในการสกัดไขมันออกจากตัวอย่างค่ะ สามารถตั้งเวลาได้ตั้งแต่ 0 ถึง 99 ชั่วโมงค่ะ ทีนี้ของเรานี้จะใช้แค่ 30 วินะคะที่ 30 นาที ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการตั้งค่าลดระดับ solvent ค่ะ ก็จะตั้งไว้ที่ 2x interval นะคะ ก็ทำการกด enter ค่ะ อันนี้จะเป็นการตั้งเวลาในการชาร์จ solvent ค่ะ ที่เก็บในส่วนเก็บ solvent ลงกลาง thimble นะคะ ก็ตั้งเวลาให้เป็น 50 นาทีเนี่ยค่ะ แล้วก็ enter ไป อันนี้จะเป็นการตั้งเวลาในการเก็บ solvent ส่วนที่เหลือค่ะ เข้าไปยังถังเก็บ solvent ก็ตามนี้เลยค่ะ เป็น 5 interval ค่ะ ตั้งเวลาในการให้เครื่องทำการยกบีกเกอร์ขึ้นค่ะ เหนือส่วนให้ความร้อน ในระหว่างนี้ส่วนให้ความร้อนและน้ำเย็นยังคงทำงานอยู่นะคะ เพื่อระเหย solvent ส่วนที่เหลือออกจากบีกเกอร์ด้วยการพาความร้อนค่ะ แล้วก็ตั้งไว้ที่ 10 นาทีนะคะทำการ enter หน้าจอจะแสดงเวลารวมทั้งหมดในการทำงานนะคะ ก็ได้แก่ 1 ชั่วโมง 51 นาทีค่ะ ก็ทำการ enter ค่ะ จะขึ้นว่าโปรแกรม finish ค่ะ ทีนี้พอมันขึ้นว่าโปรแกรม finish แล้วก็ทำการ enter นะคะ เราก็จะไปที่ตัวเครื่องค่ะ ตัวเครื่องก็ต้องตรวจเช็คว่าระบบ safety เราก็คือ 200 องศาซีเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีปุ่ม run กับปุ่ม stop นะคะ เราก็จะกดปุ่ม run ค่ะ ฝาเครื่องก็จะปิดลงนะคะ แล้วความร้อนก็จะเริ่มจะมีความร้อนค่ะ ระหว่างนี้เราก็รอให้เครื่องทำงานไปค่ะ อันนี้มาดูข้อปฏิบัติในการใช้เครื่องสกัดไขมันนะคะ ก็ให้ใส่บีกเกอร์ทั้ง 6 อันค่ะ แล้วพอเสร็จแล้วก็ให้ไขตัวทำละลายออกเมื่อสกัดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ห้ามนำ rack เนี่ยค่ะ เข้าอบในตู้อบนะคะ เพราะว่าเขามีเป็นยางค่ะ มันจะทำให้เสื่อมได้อะค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปตัวทำละลายก็จะเริ่มเดือดนะคะ เราจะเห็นฟองปุดๆค่ะ ตัวทำละลายก็จะเริ่มเดือด เราก็จะมาดูที่หน้าจอชุดควบคุมนะคะ ก็จะแสดงสถานะปัจจุบันค่ะ ก็คืออุณหภูมิเพิ่มขึ้นจนถึง 123 องศาเซลเซียสแล้วค่ะ เมื่อเครื่องทำงานตามฟังก์ชันที่เรากำหนดครบแล้วนะคะ ณกระจกที่หน้าเครื่องค่ะ พร้อมด้วยบีกเกอร์ก็จะยกตัวขึ้น อันนี้จะเป็นหน้าจอควบคุมนะคะ ก็จะขึ้นโปรแกรม Blending Soybean แสดงว่าทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทำการนำบีกเกอร์ออกค่ะ โดยการใช้ค้างคีบให้แน่นค่ะ แล้วก็ดึงออกมาตรงๆ อันนี้ในนี้ก็จะมีสารละลายเหลืออยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ เราก็จะนำบีกเกอร์นี้ไปอบในตู้อบค่ะ 103 องศาซีจนกว่าจะแห้งค่ะ แล้วก็ทำการทดลองคำนวณหาปริมาณไขมันต่อไปนะคะ จับให้แน่นแล้วดึงออกตรงๆค่ะ พอดึงเสร็จแล้วเราก็ตรวจเช็คดูความสะอาดภายในเครื่องนะคะ ว่ามีเศษอะไรหลงเหลือหรือเปล่าค่ะ ถ้ามีก็ทำการเช็ดออก หลังจากนั้น เราจะต้องทำการถ่ายโซเวนต์ออกค่ะ ออกจากเครื่อง เพราะว่าบางทีคนที่มาใช้ถัดจากเราอะค่ะ เขาจะใช้ตัวทำละลายตัวอื่นค่ะ อาจจะไม่ใช่ตัวนี้ เราก็หาภาชนะมารอง ในช่องแล้วก็หมุนวาล์วตัวนี้นะคะ ค่อยๆหมุนก็จะมีโซเวนต์ไหลออกมา สมมติว่าหมดแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการปิด cooling ค่ะ ปิด cooling วิธีปิด cooling ค่ะ ค่ะแล้วทีนี้เราก็จะ ปิด จอควบคุมค่ะ สวิตช์จะอยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็ทำการถอดปลั๊กออกค่ะ ถอดปลั๊กออกให้หมดค่ะ ถอดปลั๊กปั๊มด้วยค่ะ ค่ะ เราก็จะนำบีกเกอร์นี้ไปอบ แล้วก็ทำการทดลองหาปริมาณไขมันต่อไปค่ะ